ก่อนไม่ใช้มันก็ไม่ดกอย่างนี้นะ เคยลองหลายตัวไอ้ที่แบบเร่งดอกเร่งอะไรพวกเนี้ย
แล้วเป็นไงคะ
มันก็ไม่ไม่ไม่ดกอย่างนี้
ไม่ดกอย่างนี้
ไม่ดกขนาดนี้ไม่ดกถึงขนาดต้องหาไม้ค้ำ
แล้วดอกลูกมันมีต่อเนื่องอยู่เรื่อยเลยครับ
ลูกคู่นะคะเนี่ย
ลูกคู่
มันจะคู่กันอย่างนี้ เนี่ยแล้วดูกิ่งแค่นี้
ตอนนี้เก็บออกทุกวันไหมคะ
เก็บออกทุกวันครับ
วันหนึ่งสักประมาณกี่โลพี่
ประมาณห้าร้อยถึงเป็นตันนะครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ CEO ลุยสวนถึงพื้นที่เข้าถึงใจกับนายลูกเกษตรกรตัวจริงนะคะ อี พี นี้เราก็ยังไม่ไปไหนไกลนะคะ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะคะ แล้วเราก็มาชมไร่ฝรั่งค่ะ ที่พี่เขาบอกว่าไม่ได้ใช้เยอะเลยนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ใช้หลาย ๆ ตัวด้วย แต่แค่ใช้ไฮโกตัวเดียวก็เก็บผลผลิตไม่ทันละ เดี๋ยวเรามาเจอเจ้าของไร่กันดีกว่าค่ะว่าเขาใช้อะไรยังไงบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ออพี่เบิ
สวัสดีค่ะ
ร์ดอ่าวันนี้เรามาบุกถึงไร่ฝรั่งนะคะ พี่เบิร์ดกับพี่ออนทำไร่ฝรั่งทั้งหมดตอนนี้กี่ไร่คะ
ประมาณยี่สิบกว่าไร่ครับ
ยี่สิบกว่าไร่
ครับ
ตอนนี้ใช้ตัวอะไรของเราบ้างคะในส่วนของ Ultrasoil ซองสีอะไร
สีส้ม
สองสีส้มครับ
ซองสีส้ม เดี๋ยวนะยี่สิบกว่าไร่นี้ใช้ต่อรอบอะกี่ซอง
ใช้ทุกอาทิตย์นะครับ
ทุกอาทิตย์อาทิตย์ละซองแต่ซองหนึ่งยี่สิบไร่เลย
ครับ
โอ้โหโคตรโหดนะคะ ผสมแล้วก็ฉีดพ่นรวมหมดนะคะ แล้วก็พอจะเล่าให้เราฟังได้ไหมคะว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไงบ้างความแตกต่าง
ดกมากครับทุกทีไม่เคยดกอย่างนี้ครับก็มาใช้อันนี้แล้วดกแล้วดอกลูกมันมีต่อเนื่องอยู่เรื่อยเลยครับ
อ๋อ ต่อเนื่องก็คือพอมีดอก แล้วก็มีลูกเล็ก แล้วก็มีลูกใหญ่แล้วมีเก็บ
ใช่
ดังนั้นพอรอดผัดไปเราก็จะมีของเก็บในทุกๆวันใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ครับ
ตอนนี้เก็บออกทุกวันไหมคะ
เก็บออกทุกวันครับ
วันหนึ่งสักประมาณกี่โลพี่
ประมาณห้าร้อยถึงเป็นตันนะครับ
โอ้ห้าร้อยถึงเป็นตันเลยนะคะ ที่เราเห็นนี่ขาวๆนี่คือรุ่นไหนแล้วคะพี่เบิร์ตเก็บมากี่รอบแล้ว
รุ่น อันนี้เก็บไปสองรอบแล้วครับ
โอ้เก็บไปสองรอบ
สองรอบ แต่ก็ ยังมีเยอะครับ
ยังมีเยอะนี่นี่คือนั้นเก็บได้อีกหลายรอบนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับถ้ารอบนี้ก็หลายตันหน่อยครับ
โอ้โห หลายตันเลยนะคะ แต่พี่เบิร์ดกับพี่ออนกระซิบบอกว่ามันเยอะขนาดที่แบบกิ่งเอาไม่ไหวเลย
ครับ
แล้วก่อนหน้านี้เคยเป็นอย่างนี้ไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคย ไม่เคยดกแบบนี้สักทีหนึ่ง
โอ้โหไม่เคย
ไม่เคยแบบต่อต่อต่อรุ่นรุ่นรุ่นออกมาสักที
ลูกใหญ่ขึ้นได้ไหมพี่
ใหญ่
ใหญ่ครับ
อ่าเอามาโชว์หน่อยเอามาโชว์หน่อยพี่ออบอกว่าดูจากกิ่งฝรั่งอ่ะกิ่งแค่เนี้ยแต่ลูกนึงเนี่ยสองลูกโลอ่ะกิ่งจะเอาไหวยังไงถึงขั้นกิ่งแบบว่าต้องใช้ไม้ค้ำใช่ไหม
ใช่ ต้องค้ำ
นี่
อันนี้กิ่งลูกคู่นะคะเนี่ย
เห็นไหมคะ ลูกคู่
มันจะคู่กันอย่างนี้ เนี่ยแล้วดูกิ่งแค่นี้
กิ่งแค่นี้โอ้โหสุดยอดนะคะ
ก็เอาผูกแล้วก็ไปโยงไว้กับกิ่งใหญ่ แปลงเนี้ยทดลองทีหลังเลยนะ ใช้ทีหลังของที่บ้าน
อ่า อ๋อมีของพี่ออนใช้ก่อน
ใช่ ใช้ก่อนล่วงหน้า แล้วดีก็เลยอัดให้เบิร์ดใช้
อ่า
แบ่งกันทำคนละส่วนครับ
แบ่ง
ดูแลคนละสวนแต่ผลผลิตขายมาเงินเข้าส่วนเดียวไหม
ครับ
<laughs> นะคะเป็นธรรมดาเนาะนี่วันนี้พี่เบิร์ดกับพี่ออก็พาเรามาดูสวนแล้วเดี๋ยวเราอ่ะจะไปดูว่าเวลาเก็บไปแล้วไปคัดแยกยังไงใช่ไหมคะ
ใช่
ก็จะมีที่คัดแยกที่บ้านอีกที่หนึ่ง
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
นะคะงั้นเดี๋ยวเราไปดูที่คัดแยกกันเลยดีกว่าค่ะพี่ออวันนี้ส่งกี่โลคะเนี่ยวันนี้เยอะมาก
วันนี้หกร้อยค่ะ
หกร้อยโล
ค่ะ
โอ้แล้วฝรั่งเนี่ยเก็บทุกวันไหมคะมีออเดอร์ทุกวันไหม
ช่วงนี้มีทุกวัน
อ๋อพี่ออใช้ตัวไหนบ้างนะ
ใช้ไฮโกรค่ะ
ไฮโกซองสีส้มอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
ฉีดยังไงคะพี่
ฉีดทุกครั้งที่ฉีดฆ่าแมลง
ทุกครั้งที่ฉีดฆ่าแมลงกี่วันครั้งคะ
ใช่ อาทิตย์หนึ่งบ้าง หรือว่าสิบห้าวันบ้างแล้วแต่ส่วนเราจะรอรอให้มันจะห่อค่ะ
รอให้มันจะห่ออ๋อ
ใช่พอลูกมันใหญ่เริ่มจะห่อได้เราก็ฉีด
ดูค่ะไม่ใช่แค่ฟูธรรมดานะคะลูกใหญ่ถึงไม่ใหญ่ก็ไซส์ไม่คือไซส์ใหญ่ของคนอื่นแต่ว่าเป็นไซส์เล็กของเรานะคะใหญ่มากแล้วก็เนื้อฟูทุกลูก
ค่ะ
โอ้แสดงว่าอย่างเงี้ยมันจะมีรุ่นต่อรุ่นเลยใช่ไหมคะพี่ออ
ใช่ใช่ค่ะ
พี่ออเก็บทุกวันงั้นแสดงว่ามันจะต้องแก่ให้เราเก็บทุกวันแล้วมันจะมีดอกขึ้นมาใหม่ทุกวัน
ใช่
เป็นไงคะตอนใช้ของเราเนี่ยกับไม่ใช้อะต่างกันแบบไหนพี่
เมื่อก่อนไม่ใช้มันก็ไม่ดกอย่างนี้นะ
อ๋อไม่ดก
เคยเคยลองหลายตัวไอ้ที่แบบเร่งดอกเร่งอะไรพวกเนี้ย
แล้วเป็นไงคะ
มันก็ไม่ไม่ไม่ดกอย่างนี้
ไม่ดกอย่างนี้
ไม่ดกขนาดนี้ไม่ดกถึงขนาดต้องหาไม้ค้ำไม่งั้นมันนอนกับพื้นหมด
อันนี้กิ่งมันไม่ไหวแล้วพี่มันนอนพื้นแล้ว
ใช่ค่ะ มันบอกว่า
ดู
ไม่ไหวแล้ว
ดูรู้นี่กิ่งเดียวเกือบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แล้วกิ่งเล็กนิดเดียวสิบลูกโอ้คือคือกิ่งหนึ่งนี่คือติดหนักเลย
ใช่
ทุกลูกผิวสวยๆหมดเลยนะคะฟูหมดนี่ โอ้โหดูความฉ่ำของเนื้อนะคะ
เนื้อฟู
ฟูจริงๆ โอ้โห เดี๋ยวเรา อร่อยไม่อร่อยเราต้องพิสูจน์นะคะ อือหือ อืม ฟูหวานอะหวานแบบ หวานแบบพอดีอะค่ะ เวลาเขามารับอย่างเงี้ยก็คือมารับกับเราถึงที่เลย
ใช่ค่ะ
พี่ออยจะคัดให้เขาเป็นไซส์หรือว่าเป็นแค่กิโล
เป็นเบอร์ดีกับเบอร์ลาย
เบอร์ดีกับเบอร์อะไร
เบอร์สวยกับเบอร์ไม่สวย
อ๋อถ้าอย่างนี้เรียกเบอร์อะไร
เบอร์สวย
เบอร์สวยเบอร์ลายคือจะมีจุดๆไหม
ใช่ผิวจะมีตำหนินิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ถึงเนื้อใน
อ๋อ อืม
กินได้
แล้วก็แบบเนี้ยพอเราเก็บแล้วผิวสวยแบบเนี้ยราคามันต่างกันใช่ไหม
ใช่ค่ะครึ่งหนึ่ง
อ๋อ ครึ่งหนึ่ง
ใช่
ลายครึ่งหนึ่งเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ถ้าสวยๆโลเท่าไหร่คะ
สวยๆเหรอสิบห้าบาทลายก็แปดบาท
วันนี้ที่เห็นตรงนี้กิโลนะคะ
หก
หกร้อยโลโลละสิบห้าบาทเท่าไหร่วะ ปลูกอ่ะ ต้นหนึ่งเนี่ย นานเท่าไหร่ถึงจะเก็บได้คะพี่
ถ้าถ้าเต็มที่เลยอ่ะสองปี
สองปี
ใช่เพราะว่าต้นมันเล็กเนี่ยแล้วลูกนึงออกมาใหญ่กิ่งมันจะรับไม่ไหว
อืม กิ่งมันจะรับไม่ไหว
ใช่ค่ะ
ก็หาไม้ค้ำเอาเนาะ
ค้ำไม่ไหวกิ่งนึงหลายลูกอ่ะ
<laughs> เขาไม่ไหวกิ่งหนึ่งหลายลูก
กิ่งนึงโอ้โหเยอะมาก
เก็บจนเหนื่อยเลยไหมตอนนี้
เหนื่อย
แล้วมี
เนี่ยทุกวันเลย
ทุกวันเลย
ค่ะ
เพราะว่ามันออกดอกแล้วก็มีลูกเล็กมีรุ่นๆออกมา
ใช่มัน ใช่เป็นรุ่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 นออกมาไล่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 ออกมาเรื่อย
ก็ถึงช่วงท้ายนะคะเป็นตามธรรมเนียมเนาะวันนี้พี่เบิร์ดกับพี่ออยนะคะพาเรามาสวนฝรั่งซึ่งต้องบอกว่าแค่ทดลองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนแรกแค่ทดลองจนตอนนี้ก็คือใช้ไฮโกแค่ตัวเดียวยังใช้ไม่เต็ม steam นะคะก็วันนี้ถือว่ามาโชว์ผลลัพธ์ที่ชัดเจนให้กับเราดูนะคะเราก็มีของที่ระลึกนะคะมามอบให้นะคะอ่านี่ค่ะฝากพี่เบิร์ดกับพี่ออยนะคะอันเนี้ย Ultrasoil เดี๋ยวฝากให้ลองนะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็นี่ส่วนของไฮโกที่ใช้ส่วนนี้ไบโอไบโอเนี่ยเป็นตัวเข้มข้นถ้าโซนไหนที่มีเชื้อราเยอะพี่ผสมกากน้ำตาลสี่วันถึงเจ็ดวันแล้วลงเลย แล้วก็มีหมวกนะคะแล้วก็มีเสื้ออีกสามตัวฝากไว้ให้พี่เบิร์ดกับพี่ออยนะคะขอบคุณค่ะค่ะวันนี้
ค่ะขอบคุณค่ะ
อี พี นี้เราก็ต้องลาไปก่อนนะคะเรามาติดตามกันว่า อี พี ถัดไปเราจะไปที่ไหนนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับรายการ CEO ลุยสวนถึงพื้นที่เข้าถึงใจกับนายลูกเกษตรกรตัวจริงค่ะบ๊ายบาย